สวัสดีค่ะ ร้าน ต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถตักนะคะคูโบต้านะคะ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ มานำเสนอ อ่า เรามาดูรายละเอียดเลยนะคะ รายละเอียดของรถนะคะ ก็ ก็จะได้ไปก็คือ ตัวรถนะคะ พร้อมนะคะ ปุ้งกีนะคะ ชุดตัก เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด นะคะ ไปพร้อมกับถังถ่วงนะคะ ถังถ่วง ถังถ่วงหลังนะคะ รองรับน้ำหนักได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ รายละเอียดของรถนะคะ รถคันนี้ เป็นรถจดทะเบียนปี หกหก นะคะ ชั่วโมงการทำงานของน้องถือว่าน้อยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงการทำงานนะคะ รถคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรถใหม่และใช้งานน้อยนะคะ สำหรับราคานะคะ เรานำเสนออยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท อ่า รถคันนี้นะคะ เป็น เป็นรถ อ่า เป็นรุ่น ตรงที่ว่าเป็น อ่า ฉลอง สี่สิบห้า ปีของคูโบต้าพอดีเลยนะคะ คันนี้ ฝากระโปรงไม่มีบุบนะคะ หลังคาไม่แตกนะคะ เดิมๆเลย อ่า เรามาดูยางนะคะ ยางติดรถเลยนะคะ ยางดีสี่เส้นก็คือ ยางเดิมๆเลยนะคะ ยางหน้ายางหลัง โอตอนนี้นะคะ อ่ะ ซุ้มบังโคลนนะคะ ไม่มีผุ อ่า ไฟท้าย อ่ะ เรามาดูท้าย ท้ายสวยๆเดิมๆเลย สำหรับ ลูกค้านะคะที่มองหาเอาไปไว้ใช้ในงานฟาร์มนะคะ หรือลานนะคะ พวกลานมันนะคะ ไว้ใช้สำหรับตักพืชผลทางการเกษตรนะคะ ซื้อไปคันนี้คือถือว่าได้รถสวยๆ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ อ่า เราดูใต้เบาะ ใต้เบาะก็สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ผุนะคะ สวยๆ อ่า เรานำเสนออยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจก็มาดูนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก เก้ ห้าสามสามหก นะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วนะคะ ทางร้านก็ยินดีทำเอกสารให้นะคะ เรามาปรึกษากันคุยกันได้นะคะ รอยมาร์กนะคะ สีน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ถ้ามองหารถตักในราคานี้นะคะ แล้วก็ได้ปีใหม่ๆด้วย ชั่วโมงการทำงานน้อยนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ มาดูก่อนนะคะ เล่มทะเบียนนะคะ ชุดโอนพร้อมนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลย ราคาต่อรองกันได้นะคะ ใกล้ๆมารับเองหรือว่าให้เราให้ให้ทางร้านส่งให้ ลองมาคุยกันนะคะ ของซื้อของขายต่อรองกันได้อยู่แล้วนะคะ ลองมาดู ร้านอยู่อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ ก่อนเดินทางออกมานะคะ รบกวนโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ ฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม สาม หก ค่ะ รถสวยชั่วโมงน้อย รถปีหกหก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ลองมาดูนะคะ ทั้งนี้ร้านเรายังมีรถไถอีกหลายรุ่นนะคะ จำหน่ายอุปกรณ์นะคะ โรตารี่ผานนะคะ ของใหม่ของมือสองนะคะ ถ้าสนใจก็ลองมาดูได้นะคะ สนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ยังคอยติดตามนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ ร้าน ต.แทรกเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ